มาครับ หลังจากของทางด้านการทำงานเสร็จนะเพื่อนผมเพิ่งทำงานเสร็จตอนประมาณช่วงเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งนะครับ แต่คลิปที่ผมอัดตอนนี้ก็คือตีหนึ่งแล้ว ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกิดทุกคนท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายเจมส์วันนี้นะครับมาอยู่ในวันจันทร์ที่ 23 นั้นเพื่อนก็วันที่ 2เมื่อวานบอกว่าจะลงคลิปใช่ไหมแต่ผมติดงานแล้วก็ไม่ทำลง เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ มันใช้ เวลาในการเล่นหน่อย แล้วก็จะเป็นคลิปตัดต่อเป็นคลิปเกมอะไรเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะก็เป็นเกมนี้แหละจะบอกเป็นเกมอะไรต้องบอกว่า ผมเนี่ย มีคอนเทนต์ที่ทำลงเนี่ยก็จะเป็นซีซั่น หลักนะครับแล้วก็จะเป็นซีซั่นไอ้ที่มันเข้ามาในล่าสุดอ่ะ เป็นจี้เป็นการ์ดเก่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำลงให้ดูแบบว่าหลายอย่างเนาะก็คือช่วงการอัปเดตตอนนี้มันอัปเดตมาเยอะมากไงก็เลย มีคอนเทนต์ให้ทำหลากหลายนะครับแล้วก็วันนี้ครับมาอยู่ในคอนเทนต์ test ดวงนะครับก็ เป็นไอ้น้องซันอีกแล้วนะครับคือ เอาเพชรเนี่ยมาให้ผมสุ่มนะครับ 45,000 เพชรเราจะมาตามหาจี้นะครับใช้ทั้งหมดเนี่ยคือ 7S เนาะน้องบอกว่าลองหาไม่ 7S ดิ 12S นะครับมาดูกันนะว่า เจ้าจี้หนึ่งน่ะสมมติถ้าเราแบบว่าไม่ได้เติม179 บาทน่ะสมมุติแบบสายฟรีเนาะถ้าแบบจะทำนะครับเราจะหาไอ้เนี้ย7ใบ ใช้ประมาณกี่เพชรนะครับคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันถ้าใครพร้อมไปรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ มาฮะเพื่อนเดี๋ยวให้ดู rate ไปหนึ่ง rate นะครับ A บวกเนี่ย 1.8 A ดาว 2 4 ดาว 1 6 นะครับ ก็จี้นะครับจะเป็นตัวซูเปอร์พรีเมียมแบบนี้เลยนะไม่มีแพ็คอื่นนะครับนอกจากแพ็คนี้นะ100เพชรเท่านั้นนะครับก็ลุยเลยฮะ มาถึงแล้วก็ได้ดาวมาเยอะเลยครับ ผมเนี่ยลุ้น คือลุ้นแต่ว่า A บวกอย่างเดียวนะครับก็ ผมว่า A น่ะ น่าจะไม่ยากครับ มาไหมไม่มาฮะ รู้สึกว่าถ้ามันจะกระตุกน่ะ กระตุกอ่ะมันจะมาใช่ไหมเห็นหลายๆคนบอกมานะว่าไม่รู้จริงหรือเปล่า อุ้ยไม่มานะ ผมมีทั้งหมดอ่ะคือ 45,000 ครับเพื่อนๆอันนี้ผมว่ามาชัวร์ นี่ไงมาแล้วเห็นไหม ผมมีทั้งหมดคือ 45,000 นะเพื่อนก็ ตอนนี้ครับเราได้ A บวกมาแค่1ชิ้นครับเราจะใช้ถึง S อ่ะ7ชิ้นเลยนั้นเพื่อน ในการทำจี้หนึ่งอ่ะ โคตรเยอะเลยนะครับ มาดูกันนะว่าผมจะหมดเท่าไหร่โอ้โห S บาร์เลยวันนี้นะครับ ใครที่ตามหาวัตถุดิบในการอัพนี่ผมว่า วันนี้ได้เลยนะ อันนี้มันมีโอกาสออกปะวะเพื่อนผมไม่มั่นใจนะ สุ่มๆ A บวกแล้วกันนะ ไม่กระตุกครับ ถ้ากระตุกอ่ะ คือจะมีโอกาสได้ครับเพื่อน อ่ะ ไม่กระตุกครับ ลื่นปื๊ดเลย ขอกระตุกหน่อย โอ้โห ไม่มีเลย ขอเกมแบบกระตุกอ่ะ ในการสุ่มของนะ เฮ้ย อันนี้แหละ อันนี้แหละเพื่อน นี่ไง เห็นไหม ผมบอกเลยว่าถ้ากระตุกนะคือจะมีนะครับ เฮ้ย อันนี้โอเคนะครับ ถ้ามารัวนี่ถือว่าจะดีมากอะนะ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดเพชรกันเยอะไง ผมเพิ่งสุ่มน้องฮุนไอ้น้องซันไปหมดไป 40,000 นะครับ แล้วก็ น้องมาให้ทำจี้ต่อนะ คือเว้นนะ หาเพชรได้เยอะมากนะครับ เป็นเว้นแห่งการขายของนั่นเองนะ อุ๊ย มาอีกแล้ว โอ้ย โอเค โอเค ตอนนี้ผมหมดไปประมาณ 3,000 นะครับเพื่อน ได้เอสมาประมาณน่าจะ2ชิ้นได้ไหม ไม่มั่นใจครับ เพราะว่ามันใช้กี่ชิ้นอะ เนี่ย 3,000 ได้แค่2ชิ้นนะ ผมว่าจี้หนึ่งอะ ถ้าเราได้เนี่ย ในราคา 10,000 เนี่ย แม่งโคตรโคตรแบบว่า happy นะ เพราะว่ามันใช้ S 7ชิ้นไงเพื่อน แต่ผมว่าน่าจะยากครับ ลำพังนี่คือแบบ อุ๊ย โอ้โห แหลกแต่แบบไม่มา ไม่มาฮะอันนี้ ผมขอจะเปิด S เลยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่น่าจะมีแนวโน้มได้ A บวกนะครับ โอ้โห S บาน เฮ้ย อันนี้แหละ โอเคครับ มาอีก1อันครับ อื้อหือ ลื่นๆไม่เอา เราชอบแหลกๆ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นึกว่ามานะ แสง5ชิ้นเลย นี่4ชิ้นนะครับ อันนี้เหมือนกระตุกอยู่นะ แต่ไม่มาครับ จะหมด 5,000 แล้วเพื่อน ก็ขออีกสักชิ้นหนึ่งได้ปะ ขอ S สัก3ชิ้นหน่อย ครึ่งทางหน่อยนะ 5,000 อะ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนอะ หมดจี้หนึ่ง S 7ชิ้นเนี่ย ประมาณ 20,000 กันใช่ไหม หมดเยอะนะ หมดเยอะมากเลยฮะ 20,000 อะ อ่ะ ครึ่งทางแล้วครับ เราได้ S 3ชิ้นนะครับเพื่อน อ่ะ ขาดอีก4ชิ้นครับ ผมขอนับเป็น S เลยแล้วกันนะ A บวกก็ประมาณ8ชิ้นนะเนาะ ตีไปนะ มาหน่อย มาหน่อย ขอแบบกระตุกแหลกๆอ่ะ แบบค้างอ่ะ ค้างแบบว่าออกมาสัก4อันอะไรเงี้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว โอเค สวยสวย เฮ้ย มาต่อเนื่อง อือหือ คอมโบ 1.8% นะ โอเคครับ ไม่มานะ พักหายใจ และมา ไม่มาครับ แต่ดาวนี่ออกแบบ ดาวมีไว้เบิงอ่ะ เพื่อน ดาวเยอะเกินนะ ขอก่อน จี้แรกก่อน เฮ้ย มาหรือเปล่า ไม่มาครับ อุ้ย โอ้โห อือหือ มาอีกแล้ว ถือว่าสวยถือว่าสวย โอเคครับเต็มอีกรอบหนึ่งฮะไป ไม่มาครับรอบนี้ มาหรือเปล่าไม่มาครับ โอเคกระตุกเล็กๆน้อยฮะ มันต้องแบบกระตุกแบบรัวๆเพื่อนกระตุกแบบจัดๆอะ ไม่มีครับ ไม่มีฮะตุ๊กตาแม่ลูกดกครับ อุ๊ยอันนี้แหละ นี่ไง เดี๋ยวเหลือ 35,000 ครับเราไปดูว่าเราได้กี่ชิ้นแล้วเนาะผมก็ไม่ได้นับนะลุ้นแต่ว่า แม่งให้แม่งกระตุกอย่างเดียวนะ เทคนิคการลุ้นจี้เกมนี้ เกมอื่นจะแบบว่ามี mechanic ในการออกใช่ไหมสีมันจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยรูปร่างแสงอะไรเงี้ยแต่เกมนี้ลุ้นให้กระตุกนะครับแม่ง เทียบมาตรฐานกับเกมอื่นเกมอื่นลุ้นแบบลุ้นแสงลุ้นสีเกมนี้ลุ้นกระตุกนะฮะ นี่ไงเพื่อนกระตุกอีกแล้วโอเคครับมาฮะ โคตร หาคำแบบ พูดแบบไม่ถูกเลยเพื่อน <laughs> คือมันไม่ไหวอะมันแบบ เขาเรียกไงนะ เกมอื่นแบบว่า นะเกมเนี้ยแบบคนละโยชน์เลยอะ ผมอธิบายมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลยครับเพื่อนเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วก็ get feel แหละ <laughs> คือแบบ มันฮาเกินนะ สุ่มแบบไม่คิดอะไรนะสุ่มแบบไร้สมองครับเพื่อนอุ๊ยมาอีกแล้วโอเคฮะ มารัวๆอย่างนี้ก็ happy หน่อยนะเจ้าของ ID happy นะ ไปปะ จะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเหลือ800สุดท้ายครับ คือเรามาดูกันว่า 10,000 แรกเราจะได้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวหลังจากสุ่มอันนี้เสร็จอะครับผมจะไปเคลียร์ช่องจี้แป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป นั่นจมูกนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ไปเคลียร์เลยแล้วกันนะครับก็ประมาณ 9,500 นั้นเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเราลองรับดูดิอุ้ย อุ้ย 9,500 ปิดเลยเหรออุ้ย เกินไปเปล่า อุ้ยเกือบปิดนะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวผมลองไปขาย GA แป๊บนึงดิ นึงนะเดี๋ยวลองให้แบบอีก500เนี่ยหมดดิ ถ้าแบบ500หมดนี่คือปิด แค่10,000นะ10,000นี่ถือว่าแพงหรือถูกวะเพื่อนเพื่อนปิดเรทกันเท่าไหร่อ่ะที่เดียวอ่ะ S 7ชิ้นอ่ะ ผมนี่ดวงดีป่าวะ อุ้ยนี่ไงปิดละ หมดไปประมาณ9,800ครับเพื่อน ปิดแล้วจี้หนึ่ง นี่ไง ได้จี้ dark มาจี้หนึ่งครับก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์ช่องจี้หนึ่งนะครับก็สรุปจี้แรกเราโดนไปแค่ 9,000 นะแต่จี้2เนี่ย เราจะหา S อีก4ชิ้นนะครับเพื่อนๆก็ไปดูกันว่าเราจะหมดอีกเท่าไหร่นะครับถ้า งบผมนะผมดูไว้ เนี่ยขอหมดแค่เนี่ยอีก 5,000 นะ <laughs> ได้ปะ 15,000 S 12 ชิ้นน่ะจะเป็นไปได้ไหมนะครับก็รอ ติดตามแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขออนุญาตไปขายจี้ก่อนแป๊บนึงครับ
2,000 years later.
แล้วมาต่อราวทูครับรอบที่2ครับผมเคลียร์มาแล้วประมาณว่างประมาณ500กว่าจี้เพื่อนไม่ถึงดิประมาณ400ครับก็อ่ะ
Okay.
รอบนี้ครับเราหา S นะครับ4ชิ้นนะครับก็รอบที่แล้วเราหมดไปค่อนข้างน้อยครับรอบนี้เราจะหมดเท่าไหร่มาดูกันนะมันอาจจะอวยช่วงแรกช่วงเดียวก็ได้ครับเพื่อนๆ ผมก็หวังว่า มันจะ ใจดีกับผมหน่อยละกันนะเพราะว่าผมปิดน้องฮุนของไอเดียซันไปแพงไงก็ไม่แพงหรอกก็ rate ประมาณ 40,000 แหละครับเพื่อนๆ rate ปกติอะ แต่ผมว่าผมตั้ง rate ไว้ 30,000 เนี่ยแต่มันปิด 40,000 มันเกิน rate ไปเยอะเลย อ่ะนะครับก็เงียบเลยครับเพื่อนๆหลังจากที่เราขายจี้มาก็คือไม่ออกอีกเลยฮะ โอเค S12 ชิ้นนะครับ มาหรือเปล่ามาครับมาแล้วหนึ่งนะ มาอีกไหมไม่มาฮะ มาอีกหรือเปล่าครับขอแหลกๆกระตุกกระตุกแหลกค้างอ่ะโอ้โหดาว4ดวง ถ้าจะขอพรนะก็ขอให้ เธอมีความสุขนะครับ เธอนี่ก็หมายถึงทุกคนเลยนะ เราได้ดาวมาเยอะเกินนะครับ เขาดาวปีนี้นะครับใครที่ไม่ได้ไปไหนมาไหนเนาะก็ อย่าลืมมาเขาดาวกันในไลฟ์ผมได้นะครับสิ้นปีเนาะผมไม่น่าจะได้ไปไหนนะครับเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อนกันได้นะครับ สำหรับทางด้านคนโสดนะคนมีแฟนก็มาได้ครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ มาเปล่า มาแล้วฮะอุ๊ย จี้เต็ม ถ้าผมหมด 5,000 นี้ก็จะเป็น 15,000 นั้นเพื่อนอุ้ยมาว่ะ มาว่ะ มาไหม ขอแบบเวอร์ๆได้ป่ะ A บวก2อันหน่อยไม่ได้เห็นนานแล้วนี่ไงล่ะเฮ้ย ขอแบบเวอร์ๆพี่แกก็จัดให้ไงเพื่อนเอาเรื่องจัดครับวันนี้ผมแบบ มาว่ะ หลังจากที่เราเกลือเว้นน้องฮุนไปนะไอดีนี้ก็กลับมามือทองอีกหรือเปล่านะครับโอ้โหสีแม่ง แสงแม่งเรืองหมดเลย ใหม่เปล่า ขอ 15,000 ได้ปะ S 12 ชิ้นอ่ะ เออ ขอ 15,000 ได้ไหม โชว์แบบเปิดสักราชไป 15,000 S 12 ชิ้นนะ มาไหมไม่มานะ มาหรือเปล่าไม่มาครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ หมดไป 15,000 นะครับ เราได้ S มาทั้งหมดเนี่ย อุ้ยเกือบครบนะเพื่อนๆ เออ เราได้มาประมาณ 11 ชิ้นนะครับเพื่อนๆ ใช่ไหม ไม่ถึง 11 10 ชิ้นเพื่อนๆ อุ้ยขาดอีก 2 อันว่ะ ผมว่า 20,000 ได้อยู่นะ เออ 20,000 นิด เรทโอเคเลย ถ้า 20,000 นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยปิด S จี้หนึ่งอ่ะ ประมาณ 24,000 ก็มีครับ 23,000 24,000 เยอะแยะนะ S 7 ชิ้นอ่ะ อุ้ยมาว่ะ โอเคครับเพื่อน ก็เราจะได้มีเพชรไว้ทำเวนหน้าเลยเนาะ ขอหน่อย ขอแบบ A บวกอีก2อันได้ปะ ตึงๆอ่ะ มันหมุนนานจังวะ โหลดอะไรให้ผมวะเนี่ย อือหือ ไม่มา มาไหมไม่มาครับ ไม่มานะ โอ้โห คลิปนี้สุ่มโคตรเร็วเพื่อน ผมบอกเลยว่าเราจบเว้นกันเร็วมากนะฮะ เป็นการสุ่มเพชรแบบ 20,000 แบบที่รวดเร็วอ่ะเพื่อน เออ อือหือ ยังไม่มา จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว แหลกๆหน่อย กระตุกหน่อย กระตุกแบบค้างๆหน่อย ไม่มาครับ ไม่มาเลยเพื่อน อุ้ย อันนี้แหละ อันนี้แหละ กระตุก มาหรือเปล่า ขาดอันท้ายป่ะเพื่อน ใช่ไหม ไม่มั่นใจอ่ะ เราต้องหา A บวกอีก4อันอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันครบหรือยังนะ เดี๋ยวเราสุ่มได้อันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราไปดูนะ มาเลยได้ปะเนี่ย 200 200เนี่ย 100เนี่ย มาเลยได้ปะ โอ้โห ไม่มาว่ะ มาหน่อย ปิดเว้นไป อือหือ เต็มอีกแล้ว อะไรนะ ผมเพิ่งขายจี้ไปเพื่อน ก็อ่ะ ขายไปเลยนะครับ ไปดูกันว่าเราเหลือเท่าไหร่ละ อุ้ย เราขาดอีกอันนึงเองเพื่อนๆอุ้ย easy อยู่นะ อย่างเงี้ย 20,000 อ่ะ 20,000 ได้อยู่เพื่อน 20,000 S 12 ชิ้นอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย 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 มาก่อนก็ได้นะไม่ต้องถึง 20,000 ก็ได้พูดเล่นเนี่ย 18,000 19,000 อะไรเงี้ยมาหน่อยมาหน่อย 18,000 เนี่ย 18,000 มาเถอะ 19,000 แล้วตอนนี้ โอเคครับเพื่อน ก็หมดไปทั้งหมดนะครับประมาณ 18,800 ครับเพื่อนๆอุ้ย ถือว่า easy อยู่นะเพื่อนรอบนี้ครับ 18,800 เราได้ S มาทั้งหมด12ชิ้นนะครับน้องซันบอกว่าน่าจะแลกเป็นในเนี้ยจี้หนึ่งเนาะ แล้วก็อีกจี้หนึ่งไม่มั่นใจว่าจะแลกอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอให้น้องไปแลกเอาเองแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้น้องจะแลกอะไรนะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ เพื่อนๆว่าคลิปเนี้ยผมดวงดีหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมอะไม่รู้เลยอัตราการสุ่มเว้ยเพราะว่าเห็นบางคนอะสุ่มไปแบบว่า 7S เนี่ย 23,000 24,000 ก็มีนะครับเยอะเหมือนกันเนาะ rate ประมาณนี้นะครับแต่ของผมเนี่ย S12 ชิ้นเนี่ยหมดไปแค่ประมาณ 18,000 นะครับก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันว่าปิดน้อยหรือปิดเยอะเนาะอันนี้ไม่มั่นใจนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ารับชมแล้วก็ขอบคุณในดีน้องซันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันไปแล้วบ๊ายบายนะครับคันจมูกแล้ว